ฮะ รอมาเป็นเวลานาน ตู้สุ่ม skin ปืน M79 บวกระยะบวก magazine ความเร็วลดความเร็ว reload กูรอพวก SCAR พวกลูกซองมันไม่มา โอเค ก็ขอไปสุ่มเลยแล้วกันคนดูเพราะว่า ก็อยากรีวิวไงพอดี M79 อะไรประมาณเนี้ย อันดับแรกนะครับสูตรของเราคือกด 7 ครั้งรัวๆไปก่อนนะครับคนดูนะก็คือเอาง่ายเขาเรียกว่าละลายบัตรนะครับคนดูนะ โอเค ต่อไปเนี่ยเราจะเริ่มเข้าสูตรกันแล้วนะครับ คือกด Nope. มั่วครับคนดู มาเข้าสูตรก่อนกด2ทีไปกด2ทีไปแล้วก็เข้าสูตรเลยโอ้ยังเข้าสูตรเลยไป let's go ไม่เอาปืนซ้ำไม่เอาปืนซ้ำไม่เอาปืนซ้ำ Nope. โอ้ยได้24 ชั่วโมงมา เอาแล้วไงต้องใช้เพชรแล้วไง เข้าสูตรไป โอ้โหม่วงเนี่ยมันไม่ค่อยมันค่อนข้างที่จะออกยากนะคนดูม่วงเนี่ย เฮ้ย Nope. จะกินอะไรมาก็ไม่รู้ ไป ขอ 1,700 เพชรเนี่ยผมขอได้เลย ไอ้ด้ามือทองมันกลับมาแล้ว comeback is real แล้วทำไม อยู่แล้วครับทำไม ก็ช่วงนี้ก็ผมก็มีดราม่าบ่อยเหลือเกินนะครับคนดูนะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังท้ายคลิปนะคนดูว่าดราม่าอันนี้มันเป็นยังไงนะครับผมอธิบายให้ฟังเลยดีกว่าก่อนที่จะไปดู skin ปืนนะ ทางด้านของดราม่าของผมกับMANG นะครับหรือพี่มังนั่นเองนะครับก็ <coughs> ทุกคนอาจจะคิดว่าผมปีนเกลียวหรือว่าผมผิดตลอดอยู่แล้วแหละคนดูก็ไม่เป็นไรผมก็ขอโทษด้วยนะครับสำหรับคนดูผมนะครับที่ผิดหวังในตัวผมขอโทษนะครับแต่คนดูที่จ้องจะรอเหยียบกับผมคือ ผมแค่ปีนผมปีนเกลียวพี่มังใช่ไหมแต่ว่ามันไปด่าผมถึงเรื่องเกาะพี่นงดังไม่น่าดังอันนี้คือคนที่รอเหยียบอยู่แล้วครับกูไม่สนใจนะครับคนนี้ผมสนใจแค่คนดูของผมและผมขอโทษนะครับที่ทำให้ผิดหวังผมจะไม่ทำคลิป collab กับช่องอื่นอีกแล้วนะครับและปากดีอีกแล้วนะครับผมจะทำดีๆนะครับผมนะก็ถ้าคนดูรับไม่ได้ก็ผมจะไม่ทำอีกแล้วนะครับแต่ผมขออธิบายหน่อยที่ผมด่าพี่มังอย่างนั้นเพราะว่าผมด่าเขาว่า ตัวเองเพิ่งดังอย่าทำตัว เหมือนตัวเองเนี่ยเก่งผมจะหมายความว่าอย่างนี้นะครับเพราะว่าเขาด่าลูกแคนผมตอนวันอื่นเนี่ย ใครเขาก็ทำคลิปหน้ากล้องเป็นคนดีทั้งนั้นแหละครับคนดูก็หลังกล้องเขาเป็นยังไงผมไม่อยากพูดดีกว่านะครับคนดูนะ เพราะว่าเรายังไงเราก็เพื่อนกันอยู่แล้วนะครับคนดูนะก็ผมจะพูดว่าที่ผมด่าอย่างนั้นไปผมมีเหตุผลนะครับเพราะว่าเขามาด่าเขาชอบด่าลูกแคนผมเขาชอบเหยียดอยู่แล้วผมไม่แค่ด่ากลับว่าตัวเองเพิ่งดังอย่าเพิ่งทำตัวแบบนี้เขา เอาง่ายเขาด่าว่าอะไรมึงมันก็เป็นแค่จนพ่อแม่มึงทำงานเดือนหนึ่งเดี๋ยวไม่ได้ถ้ากูทำ1 อาทิตย์อะไรประมาณเนี้ยประมาณนี้นะครับเขาไม่ได้พูดแบบนี้แต่ว่ามันพูดแรงกว่านี้แต่ผมพยายามพูดแบบนี้นะครับมึงก็แค่จนลูก ยังไงอะ มึงกับกูมันคนละหลับคนละชั้นอะไรเงี้ยแล้วมันก็แบบเอางี้เอากูยกตัวอย่างกูคือพระเจ้ามันพูดอย่างงี้อ่ะมันจะพูดกูคือพระเจ้า กูเงินเดือนหลักแสน แค่นั้นแหละไม่คุยกับตำรวจเงินเดือนหลักหมื่นอย่างเงี้ยคือผมก็แค่ด่าไปให้มันฟังให้มันอะไรแค่นั้นเองแล้วแต่ผมด่ากับลูเปอร์อย่างนี้อยู่แล้วคนดูไม่ต้องซีเรียสนะครับคนดูอาจจะไม่ซีเรียสที่ผมด่าลูเปอร์นะครับคนดูแต่ว่าการด่าพี่มังเนี่ยคนดูก็ค่อนข้างที่ซีเรียสนะครับตอนนั้นผมโมโหจริงผมขอโทษนะครับคนดูสำหรับคนดูของผมแต่คนดูที่รอยเหยียบผมอยู่แล้วผมไม่ขอโทษนะครับ ผมไม่ขอโทษผมขอโทษทุกคนแหละแต่กูไม่สนใจนะครับผมจะบอกว่ากูไม่สนใจกับคนดูที่รอยเหยียบกูกูสนใจที่คนดูของกูแล้วกูทำให้คนดูผมผิดหวังผมขอโทษครับสำหรับคนดูของผมนะครับก็มันจะไม่มีดราม่าอย่างนี้แล้วแหละเพราะว่าผมจะไม่ไป collab กับ ช่องอื่นอีกแล้วถ้า อยากให้กำลังใจก็กดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับขอ 7,000 ไลค์ไปคลิปเนี้ย สำหรับการที่กำลังใจอ่ะโดน dislike มาเยอะแล้วผมอ่ะแต่ก็ไม่อะไรมากนะครับคนดูนะ โอเคเข้าสู่ในเกมเราไปรีวิวถ้าได้ของ M79 ดีกว่าผมต้องเล่นในโหมด custom นะคนดูเพราะว่า มันจะได้รีวิว M79 ได้นะครับคนดูอันนี้การแข่งขันเอามันนะครับคนดู
ครับผม
มาคนดูเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเอ้าโอเค M79 เดี๋ยวมาดูนะครับคนดูว่า M79 นี้มันจะดีขนาดไหนนะครับคนดูนะนี่อันนี้เป็น M79 ธรรมดานะครับอันนี้มันมี2ลูกคือจะมีอ่ะอย่าเพิ่งมึงยิงเพื่ออย่าเพิ่งมาลองเปลี่ยนฉากแม็กนะเอายิงก่อนพี่ทียิงก่อนหนึ่งลูกหนึ่งลูกเอายิงไปยิงไปพี่ยิงไป เนี่ยให้มันเลยหนึ่งลูกอ่ะพร้อมยังกดค้างไว้กดค้างไว้ กดค้างยังหนึ่งสองสามยิง
เออ
มันก็พอกันนะสำหรับการมันลบอัตราการรีกระสุนนะครับคนดูนะแต่ M79 มันก็ต้องรีกระสุนนานอยู่แล้วแหละคนดูเนี่ย มันก็ประมาณพอกันนะครับคนดูนะแต่ว่าอันนี้มันจะเพิ่มทางด้านของอะไรอะ ระยะปะเดี๋ยวผมลองยิงนะ
อืมระยะ
อันนี้นี่มายิงสองคนนะลองพี่ทียิงพี่ทียิงไปพี่ทียิงไปว่าเขาอะไรพี่ยิงไป
เท่าไหร่อ่ะ
เอายิงใส่มันดิมึงยิงทำอะไรเนี่ย มึงยิงใส่ตัวเองนะมึงยิงใส่ตัวเองนะเอ้า
เอ๊ะทำไมยิงไม่ได้วะ
เท่าไหร่
300กว่า
300กว่าลองกูนะลองกูนะ
345
ก็ประมาณ300กว่านะครับคนดูนะก็ไม่มีอะไรมากนะครับ3 2โป้ง โป้ง <laughs> โอเคต่อไปจะเป็นการนูเนีย M79 นะครับยิงกันได้คนละ5ลูกนะโอเคเปล่าห้ามใส่รองเท้าโอเคปะ
ตอนนี้แบบประชาชน
ไม่เอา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  ห้ามใช้รองเท้านะโอเคป่ะห้ามใช้รองเท้านะ ใช้ได้แต่ M79 นะแต่ว่าใช้ M79 ได้แค่5ลูกคนละ5ลูกโอเคเปล่าM79 ใช้ได้คนละ5ลูกนะ
คุณมีสองกระบอกกูต้องใช้ได้10ลูกปะ
พ่อมึงไงเฮียมึงก็เล่น5ลูกสิ
เอ้า
เดี๋ยวพี่
ใช่เหรอ
เดี๋ยวพี่
ใช้ได้คนละ5ลูกเด้อ ห้ามโกงกันเด้อ นี่ไง
อุ้ย
นี่แน่
ลูกที่หนึ่ง
ตอบแพนดูแพนดูเอ็ก
ลูกที่สอง
โอ้ยลูกที่สองกูพลาดไอ้เหี้ย
ยังไม่ได้ยิงสักลูก
ลูกที่สาม
โอ้พลาดอีกแล้วไอ้เหี้ยลูกที่สามแล้วนะ ที่เหลือก็จะให้บุญพกยิงเอานะครับคนดูอุ้ยไอโยกโลไอโยกโง่
โอ้ยกูดาวอีก่
ไอโยกโง ลูกไอโยกโง่ไอโยกโง่
ใครมันตั้งไอ้นี่เอาปืนยิงปืนกิ้ววะหุ่นยนต์
นี่ไงโยกแตกโยกแตกโอ้ยโอ้ยโอ้ยกูจะตายโอ้ย ไม่เดียวกูตายแล้วโอ้กูแตกเลย
โอ้โห
ปาดคอนะปาดนะ เฮ้ย
ไปทองฟอง
อะไรนะ
อันนี้เอามันน้อยไปว่ะ5 ลูกเอาขอคนละ10 ลูกเลยแล้วกันโอ้ข้างนู้นมันจำนวนเยอะกว่า
ได้มีเส้นไปเก้าหน่อยดิ
เอามึงจะซื้อของเพื่อ
ไม่มี
เซิร์ฟ
กี่ลูกคนละกี่ลูก
ก็มันตั้ง
คนละ10 ลูกนะคนละ10
แล้ว
ลูกนะโอ้แต่
เออ
มันค่อนข้างที่จะสวยนะครับ M9 นี้เพราะว่ามันมีเอฟเฟกต์ skin ด้วยนะครับ
ฝั่งนู้นเขามีกันสี่คนเราต้องใช้ได้กี่คนเราต้องใช้20 ลูกกี่ได้
อ่ะอันนี้พี่ขอใช้ได้15 ลูกโอเคป่ะเพราะว่าฝั่งมึงมี3 คน
เออเออ
เออพี่ใช้คน15 ลูกเองใช้กันคนละ10นะ โอ้ยเฮีย
ให้ได้
เก้าผม คมนะคมนะ
ยิงแล้ว
คมนะ
คมนะคมนะ
3 ลูกแล้วกู
ทำคลิปอยู่พี่
สองนะ อ๋อ
ไม่ได้พี่ดาว
หมดยังวะ
ไม่ได้พี่ดาวไม่ได้พี่ดาว
4 ลูกแล้วโอ้ย5 ลูกแล้วเฮีย
เออของพี่ยังไม่ได้นี่เลยเฮีย เจ้า
ไอ้เฮียรู้แล้ว
อะไรวะ
นี่ไงเปาล้มไอ้เฮีย ห้ามชุบนะห้ามชุบนะเล่นห้ามชุบนะยูโน่
โอเค
นี่นะลูกที่7นะลูกที่8นะ ลูกที่ 9นะ
อุ้ย
แตกลูกที่10นะโอ้มันมาไม่สุดท้ายอ่ะคนดูดูดิมันมามันเล่นแบบว่ามันไม่สุดท้ายวิธีโง่จังวะ
โคตรแรงอ่ะ
โง่จังวะว่าต้องยิงเต็มตีนป่ะผมรู้สึก M79 น่าจะใช่นะครับ
มัน
มาได้ว่าบั๊กได้ไหมวะไม่น่าจะได้แล้วมั้งพอดูเดี๋ยวผมลองตั้ง
มันต้องหยอดเว้ย
คือเกมอัปเดตมาใหม่เนี่ยมันมีอะไรหลายๆอย่างเลยนะครับคนดูนะเดี๋ยวผมจะ ลองดูว่ามันทำอะไรแล้วไม่ได้แล้วมั้งไอ้ wall bug อันดับ1ใช้ไม่ได้เลยเนี่ยไอ้ wall bug ดูนะ เนี่ยโดนตัวเองครับคนดูไม่ควรนะครับโดนตัวเองครับมีไงลูกกูต้องมานั่งพันยาครับ เออ ดูนะผมส่งความมิดก็ฟู ฟู2 ลูกแล้วผมใช้ไป2 ลูกแล้วนะ บึมไม่โดนเลยอ่ะผมอ่ะ
เอากูใช้ไปสองลูกแล้วนะเพื่อน
ตั้มลูกที่สี่ไอ้ลูกสามไอ้สัตว์จะโกงตัวเองอีกแล้วโอ้ยเพื่อแตก
สามลูกสี่ลูกแล้ว
เชื่อมั่นในองค์โปรเฟสเซอร์ออย
<laughs> เหลืออีกห้าลูกครับ
กูใช้ไปสี่อ่ะ
แค่ไปห้าเลย <laughs> โดนเอง
ใช้ไปสามแล้วใช้ไปสาม
อย่าใจเย็น
นี่นะนี่นะไอยงนะไอ้ที่ตะวันกูล้มอีกแล้ว โอ้ย ไอ้ที่ตะวันยิงโดนตัวเองตายโอ้ยตายแล้ว โอ้ยอยู่กับวายอีกละ
เกมสุด
จะ
เกม
อยู่กับวัว
ชนะ
ไม่ดูพี่ดูพี่
เกมจะจบไวแล้วอ่ะ
เกมสุดท้าย
ได้เกมจะจบไว้นะเกมจะจบไว้นะเอาจริงนะกูยิงมั่วเลยคนดู
เบื่อว่ะเนาะ
ได้นะเอาจริงนะ
โอเคพี่
มันมีจำกัดไง มีจำกัดครับ
เราไม่จำกัดดีกว่าไม่จำกัดดีกว่าไอ้เหี้ย
เอาจำกัดเอาจำกัดเอาจำกัด
มาจำกัด
จำกัดเอาจำกัด
แค่ไม่เคยจะครบ18
หนึ่งลูก
โอ้โห อุ้ย
โอ้ยเหี้ย
โอ้ยิงนัวจังวะ
มันเหลือนิดเดียวมันน่าจะตายแล้วมั้ง
ตายพี่ตายอึดอึดถึกทน
กูเล่นใจกล้าไม่เป็นด้วย จริง
โหเปล่า
ให้ได้ชนะให้ได้ชนะดีกว่าไอ้เหี้ย
ไม่จะเป็นไม่จะเป็นไม่ต้องไม่ร้องขอไม่ร้องขอ
จะได้นานๆ
อ๋อ หกแล้วเหลืออีกสี่
ไหน ลองให้มายิงนะก่อนเอ้ยเปาลองให้พี่ยิงดิได้มีเขาอะไรเปา ลองให้พี่ยิงดิ
First blood.
เอาเปาให้พี่ยิงโอ้ยกูยิงโดนตัวเองตาย โอ้เกินไป โอ้เกินไปว่ะเกินไปว่ะโอเคคนดู ก็เอาเป็นว่าเท่านี้นะสำหรับวีที่9ก็ เหมือนเดิมอะ <laughs> เอาง่ายๆเดี๋ยวผมจะมาสุ่มชุดอันนี้ให้ดูนะครับคนดูมาผมมี100 กว่าใบดูดิว่าจะได้ไหมผมขอคนสุ่มรัวๆเลยนะครับ โป้ง143 150ละ160ละเอามาแล้วมา150แล้วครับคนดู โอเค เย้ มา ก็ขออนุญาตจบคลิปเรื่องของดราม่าผมก็ ประมาณนี้นะครับแล้วก็เรื่องลูเปอร์ก็อย่าด่ามันเลยนะครับให้มันกลับมาทำคลิปเถอะคนดู โอเคเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าครับทำคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้ว บ๊ายบาย